ของจังหวัดเกี่ยวกับ ประมงพื้นบ้านและประมงชายฝั่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องที่สองเรื่องการป้องกันและปราบปราม ข่าวคราวที่เกิดขึ้นนั้นผมให้พิสูจน์ทราบให้แน่ชัดว่าไปจากท้องทะเลตรังใช่หรือไม่และตรงไหน มีข้อสันนิษฐานและการปักกรรมบอกว่าณจุดหนึ่งที่ไม่ใช่ที่อ่าวตะเซะตรงนี้ผมก็ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ไป หาร่องรอยไปหา บ่อปลาที่เขาไปพักลงมาไว้นะครับตอนนี้ก็แบ่งทีมกันไปตรวจสอบแล้วก็จะมาประชุมร่วมกันครับ
พบเบาะแสบ้างหรือยังคะ
อันที่มา ในชั้นนี้ยังไม่ได้พบเบาะแสนะครับขณะเดียวกันจากการที่มา ปล่อยโลมาคืนท้องทะเลที่ ท่าเทียบเรือตาเซ่อำเภอหาดสำราญนี้เนี่ยชาวบ้านก็ร้องขอการสนับสนุนเรื่องการตรวจตราซึ่งอันนี้เนี่ยเราให้บูรณาการระหว่าง หน่วยประมงชายฝั่งที่หกครับ หน่วยเกี่ยวกับชายเลนประมงจังหวัดเจ้าท่าแล้วก็ อบตในพื้นที่บูรณาการอยู่แล้ว แต่จะต้องขอสนับสนุนงบประมาณเรื่องน้ำมันและการจัดการพอสมควรก็จะทำเรื่องขอจากกรมทรัพยากรและชายฝั่งต่อไป ผมกราบเรียนว่าเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์โลมาการรักพยูนในท้องทะเลตรังนั้นจังหวัดถือเป็นงานยุทธศาสตร์ที่สำคัญโดยเฉพาะพยูนเป็นแหล่งที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ในท้องทะเลตรังถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตัว เพราะฉะนั้นข่าวคราวเกี่ยวกับการจับกุม เกี่ยวกับความสูญเสียนี้จังหวัดถือเป็นเรื่องสำคัญ ต้องรายงานผู้ว่าการจังหวัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและเราจะมาหาสาเหตุสำหรับกรณีนี้เป็นที่น่ายินดีว่าประชาคมและชมรมอาสาสมัครของพี่น้องที่เกี่ยวกับรักโลมารักพยูนเนี่ยมีความเข้มแข็งเราก็ช่วยตรวจตรา สมศักดิ์อยู่ไหน
กำลังมาค่ะ เดี๋ยวขอขอรอรอรอหน่อยคนเดียว
ไปดักนู่นดักนู่น ยุ่งไงล่ะยุ่งไง มันมันมันไม่เห็นเลยนะ
อืมไม่เลย
ไม่เห็นเลย ไปแล้ว
ไปแล้วมองไม่เห็นปลา